รีวิวขายของได้ต้องทำอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเวลาcha-ching มาใช่ไหมคะ ไปดูออเดอร์เลยค่ะว่าต้องส่งประเทศไหนนะคะ เพราะว่าการขนส่งแต่ละประเทศเราก็ต้องใช้ขนส่งแต่ละที่แตกต่างกันนะคะ สมมติจะไปประเทศแถบรัสเซียอย่างเงี้ยค่ะ บางทีก็เอกชนก็ไม่ค่อยส่งกันนะคะ เราก็ต้องไปไปรษณีย์ไทยนะคะ อย่างที่สองให้ไปดูเลยค่ะว่าลูกค้าให้ส่งแบบ standard หรือว่าให้ส่งแบบ express นะคะ ก็ต้องไปดูให้ชัดเจน เพราะว่าถ้าเกิดลูกค้าเลือกแบบ express มาแสดงว่าลูกค้าต้องการสินค้าเร็วๆนะคะ ถ้าเราไม่ดูตรงนี้เราส่งแบบช้าไป ลูกค้าก็มีโอกาสที่จะใช้ของไม่ทัน แล้วก็จะขอคืนเงินได้นะคะ อย่างที่ 3 ก็ให้เตรียมแพ็คสินค้าดีๆนะคะ แล้วก็ต่อไปก็คือไปส่ง ไม่ว่าจะเป็นไปรษณีย์ไทยหรือว่าขนส่งเอกชนเลยค่ะ ไปส่ง เสร็จแล้วเราก็มาใส่เลข tracking number ให้เรียบร้อยนะคะ ว่าเราส่งเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มาคอยเช็คดูเนาะว่าสินค้าเนี่ยไปถึงมือลูกค้าเรียบร้อยไหมเขาบางทีเปิดเป็นเคสแบบของอ่ะไม่ส่งไปสักทีนะคะ เพราะว่าอาจจะติดขัดอะไรบางอย่างที่ลูกค้าไม่อยู่รับของหรือว่าส่งไม่ได้อะไรเงี้ย ก็ต้องคอยติดตามสถานะด้วยนะคะ เสร็จแล้วพอของถึงมือลูกค้าก็ให้ทุกคนไปขอรีวิวจากลูกค้าได้เลยนะคะ เพื่อให้เราได้ดาวนะคะในการขายของบน Etsy เพราะว่าการได้รีวิว 5 ดาวก็เป็นเหมือนการันตีว่าสินค้าของแบรนด์เราอะค่ะดีมีคุณภาพคนก็อยากมาซื้อเนาะถ้าเกิดร้านไหนที่ได้รีวิว 5 ดาวเยอะๆอะค่ะ